เจ้าสาวสวยมาก
ป๋ามาค่ะป๋ายงป๋ายงมาค่ะอาอีมาค่ะ พี่เอ็กซ์พี่แตนเรียกค่ะพี่เอ็กซ์ค่ะ พี่เอ็กซ์เชิญค่ะ อ๋อวันนี้ด้วยแล้วก็อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอกล้องพี่ๆเขาเลยนะคะ
ทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วเชิญด้านในได้เลยนะคะ สวยมาก มีกล้องหลังเอา สามคน เดี๋ยวด้านไหนคือน้าอ้อย โอเค คุณวงอดีตด้วยนะคะ
อันนี้ก็หายาก
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขณะนี้เดี๋ยวขอให้เราดูป้าย
ใช้เส้นนะคะ
สำหรับท่านใดที่เข้ามาก่อนแล้วดิฉันขอความร่วมมือตรงนี้สักครู่นะคะดูป้ายชื่อและนั่งตามโต๊ะกันก่อน
รบกวนนิดนึงนะคะ
ยินดีต้อนรับท่านปลัดอำเภอเมืองระยองเข้าสู่ภายในงานเลยค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะสินสอดทั้งหมดเท่าไหร่นะสามสิบหกล้านเงินสดเงินสดเท่าไหร่
เงินสดเหรอ
สวยสวยจริงๆสวยมาก
ที่กันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อเราจะ ชูเข้ากล้องหน่อยชูเข้ากล้อง
นาฬิกาบูการีที่เอ่อลิซ่า
มอบให้ไม่เป็น
มอบ ไม่ใช่ลิซ่าเขาชอบลิซ่า
ใช่ มาน้องเก่าให้พี่หลินจะมีความตื่นเต้นเล็กน้อย พี่พี่เอรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยชื่อรุ่นอะไรอ่ะถามพี่เอก่อนชื่อรุ่นอะไร
ก็คือเป็นนาฬิกาบูการีเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยร่วมออก
พอหลังจากที่เซ็นชื่อเรียบร้อยนะคะ ก็อาจจะ สอทอแคดดี้เดี๋ยวถ่ายภาพ
สองสามขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเคกล้องอื่นด้วยนะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะขอเน้นที่กล้องหลักแล้วถ้าเกิดว่าสื่อมวลชน การถ่ายรูปหลังจากจบช่วงของพิธีการ
ขอหอมเลยขอหอมเลยหอมเลยหอมชนเลย
อ่าสลับ
สลับกันสลับกัน
สลับกันสลับกัน
ถ่ายรูปกันไว้ นะคะ
โอ้ย ขอเขาแบบมองหน้ากันซึ้งๆหน่อยนะครับผม